สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ภาคก่อนเกมวันนี้ขอนำผู้ชมมาดูแบบจำลองเกมฟุตบอลโลก FIFA World Cup ที่ QATAR 2022 ระหว่างโปรตุเกสเจอกับ Uruguay ในส่วนผู้บรรยายวันนี้อยู่กับผมปิยพงษ์อินสงรับหน้าที่บรรยายนะครับ เกมคู่นี้จะแข่งขันจริงในค่ำคืนวันอังคารที่ 29 เช้าตรู่นะครับ ในเวลาบ้านไทย 2 นาฬิกา เชิญไปติดตามรับชมนะครับ ก่อนแข่งวันนี้โปรตุเกสอยู่อันดับ 1 ของตารางในกลุ่ม H นะครับ มี 3 คะแนนจากการชนะกาหน้าไปนัดที่แล้วนี่เกือบตายครับ3-2ครับ ส่วนทางด้าน Uruguay นะครับยังมีแค่ 1 แต้มจากการเสมอของเกาหลีใต้มาครับ0-0ครับ เกมในนัดนี้ Uruguay นะต้องการชัยชนะอย่างเดียวครับ เพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับ สถิติก่อนแข่งวันนี้ Uruguay นั้นดีกว่านะครับชนะล่าสุดเนี่ยคือฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ รอบ 8 ทีมครับ ดาวยิงคับคั่งอย่างดาวินนุนเยสและก็ลุยโซเลสครับ 11 รายชื่อของโปรตุเกสวันนี้มีดิโก้คอสตานะครับเป็นผู้รักษาประตูมีเจ้ากันเซโลรูเบนดิยาสเปเป้แล้วก็เกเรโร สามประสานแดนกลางก็มีดาวิดซิลบาครับเนเวสแล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันเดส ส่วนสามประสานแดนหน้ามีคาร์โยโรนัลโดแล้วก็เจ้าฟิลิก เล่นในระบบ 4-3-1-2 นะวันนี้ ยิงเยอะนะครับ สำหรับนัดที่แล้ว ส่วน Uruguay เนี่ยยังมีแค่ 1 แต้มจากการเสมอเกาหลีใต้ครับ 11 รายชื่อของ Uruguay ครับมีโรเกสนะครับเป็นผู้รักษาประตู โอลิเวล่า จิมิเนส โกดิน แล้วก็เซอร์เรส ใน 4-3-3 นะครับเบนดันกู วิซิโน แล้วก็เวอร์เวเด้ สามสายแดนกลางส่วน3ประสานแดนหน้ามีดาวินนุนเยส ลุยโซเลส แล้วก็เปเรสตี้ เกมจะจบยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะ คู่หยุดโลกแล้ววันนี้ รอบแบ่งกลุ่ม H นะครับ เกมเริ่มครับ Uruguay จะบุกจากขวาไปซ้ายสวมชุดขาวครับ เริ่มเกมนะครับ เบอร์วาเด้ ซ้ายมาให้กับดาวินนุนเยส อย่างเบิกสกอร์แรกในฟุตบอลโลกยังไม่ได้ครับขวามา ให้กับพื้นที่ว่างครับอย่าง เบริสตี้ กับเข้ากลางมา วิซิโดยิงเบาเกินไป ยังไม่อันตรายสำหรับดิโก้คอสตา ทิ้งยาวขึ้นหน้ามา ให้ เจ้าฟิลิกเบิ้ลใกล้ๆกับบรูโน่ ฟาร์นันด์ ติดกิมิเนสครับบอลของอุรุกวัยครับวิซโน เวอร์เดสายมาติดโอ้โหมงออกมาก่อนครับเจ้ากาเซโลบรูโน่ ฟาร์นันด์ครับ โรนัลโดย้อนมาให้กับเบนาโดซินวา ให้กับ โรนัลโดอีกครั้งครับมาโอ้โหติดกิมิเนสเอ้าแล้วโอ้โห ผู้ตัดสิน ว่าเป็นไงครับ ใบแดงกับโอ้โหเนี่ยครับคริสเตียโนโรนัลโดครับโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่8ครับ จังหวะที่ไปเข้าข้างหลังเนี่ยโอ้โหกิมิเนสยังไม่ทำอะไรนะครับโอ้โหเสียหายครับโรนัลโด ผมไม่รู้เกม <laughs> จะจบอย่างไรตั้งแต่ 7-8 นาทีแรกครับโรนัลโดโอ้โห เสียหายครับอุรุกวัย11 คนจะชนะ10 คนได้หรือเปล่าครับ มาดูเกมกันต่อครับโอ้ นุนเยส เจ้าแคนเซโล มาให้กับวิลเลียม แบร์นาโดซินวา เบร์นาโดย้อนมา พยายามมวนขึงอยู่ครับ โซเรส โอ้เกมมันแล้วครับคราวนี้ครับ10 คนกับ11 คนครับ จะจบอย่างไรครับ บอลมาที่เบอร์วาเด้ครับโห โซเลส โซเซเลสให้กับเบนตากูเบนตากูให้กับดาวินดุนเยส 1-0 ครับโอ้โห13 นาทีแรกครับจากดาวินดุนเยสครับ ผู้เล่นที่มากกว่านี่ครับได้เปรียบครับโอ้โหชกด้วยครับ1 2 1 2 1 2 1 2 1โอ้โหลุยโซเลสครับโอ้วิ่งมาดีกระจายกับน้องครับเพื่อนลูกทีมอย่างดาวินดุนเยสครับนี่ เบนตากูช่องมีคนเดียวครับนี่ครับสู้โอ้โหเป็นดาวินดุนเยสครับ ตวัดได้ซ้ายบอล ไม่ไหวแล้วครับเดียโก้คอสตา 1-0 ครับอุรุกวัยขึ้นนำ 1-2 1-2 โอ้โหสิวขึ้นโอ้โหเต็มหน้าเลย เริ่มกันใหม่ครับโปรตุเกส10 คนจะทำอย่างไรครับเกมนี้ครับ รูเบนเนเวส เจ้าฟิลิก ขาดซีเนียร์อย่างโรนัลโดแล้วโอ้ คือสเลส เกือบให้ของแถมนะ10 คนเท่ากันครับแหมผู้สินยังไม่ว่าเลยครับ วิซิโน่ขวามีเรายกธงลำหน้าครับโอ้ เปริสตี้ ดูครับแทงจังหวะนี้โอ้ล้ำชัดเจนครับ เสียหายครับโปรตุเกสครับ โรนัลโดด้วย ช่วงนี้ยิ่งมีข่าว หนาหูครับแมนยูครับโอ้โห เปเป้มาให้ที่ เบนาโดครับเบนาโดซินบาขวามีให้กับจอร์แกนเซโล มาที่วิลเลียม 1-2 กันยิงเร็วยังติดบล็อกอยู่ ลาเฟเอล ย้อนมาเฟอร์นันเดสต้องเป็นตัวช่วยครับตอนนี้ ปิลิสตี้นำบอลขึ้นมา ข้างหน้าครับมีลุยโซเลสตักมาให้ปิลิสตี้เหมือนเดิมครับ20 นาทีแรกครับยัง 1-0 ครับจากดาวินนุนเยส ในนาทีที่ 13ครับดูเกมกันต่อครับโซเซเลสให้กับ วาเวเดโซเลสยิงติดดิโอโกคอสตา ยังไม่ได้ประตูที่2ครับเตะมุมของอุรุกวัยนะครับนาทีที่ 25 จากเบนทันกู เห็นจะจบแบบไหนครับวันนี้สนุกแน่นอนครับ25 นาทีแรกของครึ่งแรกครับเบนทันกูเปิดขึ้นหน้ามาครับมงออกไปก่อนครับจากกาเซโล เปริสตี้โอ้โหเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับปวดทั้งหมดนะครับโปรตุเกสวันนี้ เปเป้เอาบอลลงได้ครับ ให้กลางมา แบร์นาโด มาที่วิลเลียม ขวามี ให้กับเจ้ากันเซโลเติมเกมรุกนะครับช่วงนี้พยายามจะเอาสกอร์คืนครับ ชาฟริกให้กับเบร์นาโดโอ้โหยังติดโรเก็ตครับโอ้ย เบร์นาโดซินโอ้โหเป็นบรูโน่โอ้ขออภัยครับได้เป็นเบร์นาโดซินบาครับโอ้ พากผิดไปนะครับ2เบนะ แต่มุมของโปรตุเกสบ้างครับ จะเลสโอ้มีบอลอยู่ข้างๆสนามอยู่ลูกหนึ่งสับสนครับ เปิดมุมโดยเบร์นาโดซินวาครับ เล่นสั้นมาบรูโน่ ฟอร์นันส์ ติดกีมิเนสครับโหเหนื่อยหน่อยครับ10 คน กีมิเนสพาบอลขึ้นมาข้างหน้ามีโซเลสติดเปเป้ครับ เปเป้ให้กลางมาที่โรเบนดิอาส เปเป้บรูโน่ ฟอร์นันส์ ราฟาเอล ข้างหน้ามีวิลเลียมให้สั้นๆเจ้าฟิลิกขึ้นมาเบเนโดโอ้โหกัดขึ้นแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหส้มหล่นนะเก็บไม่ได้ครับลูกนี้ ติดล็อกเก็ตเหมือนเดิมครับ ดูยังไงครับพยายามจะวู้ไปพลาดเองกองหลังครับ โอ้โหดีครับสาบดูล็อกเก็ตยังไม่ลงครับยัง 1-0 อยู่ครับ เบเนโดซินวาจะได้เปิดมุมอีกครั้งครับโอ้10 คนก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับ โปรตุเกสจะทำไงครับ เบร์นาโดซินวา เล่นสั้นตรงนั้นกับบรูโน่ ฟอร์นันส์ เลี้ยงตัดข้างในเข้าซ้ายให้กลางมาที่ดีอาร์ต <laughs> ติดบล็อกอยู่ ดาวิดนุนเยส มีความใหญ่และแข็งครับ โอเคขวามา โซเลส คาเซเลสโอ้คริสตี้ให้กับเบอร์เบเด้ ติดบล็อกกับ วิลเลียม เจ้าฟิลิกคืนมาให้กับบรูโน่เฟอร์นันส์โอ้10 คนก็บุกมันกันครับ คืนมาตรงๆแล้วได้ไหมไม่ได้ติดกิมิเนสโอ้โดดเด่นครับวันนี้ พึ่งต้องครึ่งกิมิเนสครับเบนตากู ซ้ายมาที่ดาวิดนุนเยสให้กับลุยโซเลสเบิร์นเร็วโอลิเวร่า เวอร์เวเด้ เบนตากูซ้ายมาดาวิดนุนเยสทางซ้ายโอ้ยทางซ้ายแล้วดูเยสเข้าขวาโค้งลูกที่ 2-0 ครับโอ้ยดาวินนุนเยสครับประตูที่2ของเขาในนามทีมชาติอุรุกวัยครับ ฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับโอ้โห11 ผู้เล่นของอุรุกวัยนะครับนี่ครับนูนเยส ยิงด้วยขวาปั่นโค้งครับเสาสองเรียบร้อยครับ คอสตาไม่ไหวอีกแล้วครับ มุมเดิมครับแต่เปลี่ยนเหลี่ยมเป็นเท้าขวาครับ 2-0 ครับอุรุกวัยขึ้นนำโปรตุเกส เริ่มกันใหม่อีกครั้งครับ เฟอร์นันด์ มีปัญหาตั้งแต่ใบแดงแรกของนาทีที่ 7 ครับจากคริสเตียโนโรนัลโดไปเข้าข้างหลังครับ ทำให้เกมออกมาในรูปแบบนี้ครับ เจ้าฟิลิกเดาได้ซ้ายติดล็อกเก็ตอยู่ครับ ขว้างยาวขึ้นหน้ามาครับราฟาเอลเก็บบอลได้แล้วเป็นเจ้าฟิลิกที่ใครแตกกันได้ครับโอ้โห10 คนของโปรตุเกสนั้นตีไข่แตกโดยเจ้าฟิลิกครับนาทีที่15ครับเป็นจุดสำคัญของเกมนี้นะครับ ดูครับ โอ้โหเก็บส้มลมแล้วแทงโอ้โหพลิกหลอกกองหลังนี่ปิ้นเลยครับ 1-2 ครับโปรตุเกสตามมานะครับ ปั่น เข้าข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บแค่1 นาทีเท่านั้นครับโปรตุเกสจะยันด้วยสกอร์นี้อยู่หรือเปล่าครับ เดินกันใหม่ครับโซเลส บาบาเด้แล้วก็จบครึ่งแรกครับที่โปรตุเกสยังตามอุรุกวัย1-2ครับ เป็นความเสียหายจากโรนัลโดโดนใบแดงตั้งแต่นาทีที่7ที่8นะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับครึ่งหลังกลับมารับชมเกมกันต่อครับ กลับมาชมเกมกันต่อครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกลุ่ม S นัดที่ 2 ระหว่างโปรตุเกสยังตาม อุรุกวัยอยู่1-2ครับโดย ใบแดงแรกครับจากคริสเตียโนโรนัลโดตั้งแต่นาทีที่ 7 ของครึ่งแรกครับ สกอร์ยังตาม1-2ครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวครึ่งหลังมาดูกันต่อครับ ลาฟาเอลเลี้ยงตัดมาโซเซเลส โบบอลกัน10 คนนั้นก็ยังสนุกอยู่ครับลาฟาเอลตักเข้ามาติดกิมิเนสอีกแล้วครับโอ้โหโดดเด่นมากครับวันนี้กิมิเนส มีส่วนร่วมกับเกมแล้วจะมีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับโจต้าเข้ามาแล้วเจ้าฟิลิกออกไปครับ มี1ประตูจากเกมนี้ครับเจ้าฟิลิก เปิดมุมโปรตุเกสครับเล่นสั้นกับ บูโน่ เฟอร์นันเดสครับให้กับเบเนโดซินบาโอ้โหสองเบอร์ด้วยดิโก้โจต้าโอ้โหจะพยายามจะพลิกวิลเลียมย้อนมา ยิงเร็วเลยครับโอ้ยังไม่แรงพอเข้ามือล็อกเก็ต หัวยาวขึ้นหน้ามาครับโอ้โห11 คนอย่าประมาทนะครับ โอ้ ลาฟาเอลโรโตกับของโปรตุเกส ลาฟาเอลให้กับเบเนโดโจต้าติดกี้มิเนสอีกแล้วครับโอ้ยวันนี้โดดเด่นมากครับ ฟิลิสตี้ โซเรส killer pass นะครับโอ้โหแทงหลุด ทะลุช่องนึงนี่โอ้โหสวยงามมากครับเราดูเกมกันต่อครับแบร์นาโดขวามีแบร์นาโดยิงซ้ายโอ้โหเกือบเข้าครับ แบร์นาโดซินบาครับโอ้โหได้ส่องระยะ25กว่าหลา บอลไม่โค้งเข้าเหลี่ยม 2-2 ครับ โอ้โหถ้ามี11คนน่าจะสนุกกว่านี้นะครับ56 นาทีแรกครับยัง1-2ครับ โรเก็ตหดยาวข้างหน้ามา พูลิสซี่ ไม่ได้บอลอีกแล้วครับดิโก้โจต้าข้างหน้ายังไม่มีใครรอเพื่อนครับ โจต้า ม้วนหาเพื่อนอยู่ดิโก้โจต้า ซ้ายมีโจต้าเข้าขวายิงเรียบร้อยโจต้า2-2ครับ10 คนครับโอ้โหตาม 2-0 แล้วดูครับโจต้าครับก้ม ลุก ยิงเต็มข้อครับลูกบอลพุ่งอย่างจรวดวิ่งปรี๊ดโอ้โห ล็อกเก็ตไม่ไหวครับ โอ้โหเหลือจะเชื่อครับ10 คนครับจาก 2-0 เป็น 2-2 ครับโปรตุเกส โอ้เซ็งครับวันนี้ super sub นะครับดิโก้โจต้าไล่มันขึ้นมาครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนรายชื่อครับ วิลเลียมออกครับของโปรตุเกส ไม่แน่เป็นใครครับตรงนี้มองข้างหลังไม่ชัดเจนครับ โอ้โห โอ้เกมจะเป็นไงครับเจ้ามูเดนโญ่ครับ ลงมาแทนคาบันโย วิลเลียม ลูเซโนให้ทางซ้ายมาดาวินนุนเยสลุ้นแฮตทริกเหมือนกันนุนเยสตัดเข้ามากลางนุนเยสได้อยู่คือหลังมาที่เบนตากู วิเซโน ให้กับดาวินนุนเยสโอ้โหเป็นลุยซูเรสครับ โอ้โหยังไม่ได้ครับประตูที่3ครับเราจะมีการเปลี่ยนครับ โอ้โห เกมมันจริงๆครับคู่นี้ใครพลาดก็ไปดูของจริงครับในเวลา 2:00 นบ้านไทยครับ ของวันที่29ครับเปิดมุมโอโดยอุรุกวัยครับเปิดตะกูเปิดขึ้นมา ติดเฟอร์นัส64 นาทีชั่วโมงแรกผ่านไปแล้วครับ 1-2 มาสวยครับโกดินโอ้โหเติมสูงมากเลยเราเป็นดาวิดดุนเจตโอ้ย ยังไม่ได้ประตูที่3แฮตทริกของเขาครับ ลาฟินจ้าครับจะเข้ามาแทนเป้เป้ครับโอ้โหด้วยอายุนามแล้วไม่ไหวก็ต้องให้เนี่ยลาฟินจ้าบ้างครับ โอ้เกมมันมากครับ เปิดมุมโดยเบนนากูเปิดเข้ามาไม่ถึงครับดาวิดนุนเยส โอ้เบนนาโดมงเสยออกทิ้งออกมาแล้วก่อนครับเกซาเลสแล้วก็ให้ดาวิดนุนเยส เบนนันกูดาวิน ขวามามีสวย เซซาเลสให้ดาวิดนุนเยสซ้ายติดบล็อกอีกโอ้โหดีรูเบนดิยานครับ รูเบนเวสขวามา ติดโอลิเวล่าโกดิน ให้กับกิมิเนสโอ้วันนี้โดดเด่นมากนะแต่โดนไป2แล้วครับ นันเดสให้กับตรงกลางหลุยส์โซเลสไม่ถึงครับ ดิโก้โจต้าครับ เกมจบตรงนี้นะโหนะยังไม่จบนะครับถ้าจะเป็น super sub นะครับโจต้า ลาฟาเอลโจต้าตามทางไปลาฟาเอลไม่ให้ให้จังหวะนี้ไม่ล้ำนะครับดิโก้โจต้าให้กลางมาที่เบนาโดสิบยิงติดซ้ำอีกทีไหมเบนาโดเข้าขวายิงไม่ยิงไม่ได้ โดนเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับ เวเดครับ บอลมันอยู่ที่ โปรตุเกสบ้างครับที่เจ้าแกนเซโล ติดบล็อกกี้มีเนสอีกแล้วครับเบนตันกูโต้กลับเร็วของอุรุกวัยครับดาวิดนุนเยสเลี้ยงทำทางมาทางซ้ายครับดูครับของบอลกองข้างบนสนุกมากครับลุยโซเลสเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหดิโก้คอต้าครับเซฟอย่างเหลือเชื่อครับ เอาครับเร่งนะครับอุรุกวัย เปิดมุมโดยอุรุกวัยครับ ต้องหวังผลครับ11 คนนั้น <laughs> ถ้าเสมอได้นำ 2-0 โอ้โหไม่รู้จะพูดไงครับ เปิดขึ้นหน้ามาโดยเบนทันกู ได้มงทีที่เข้าคอสตาวันนี้ โอ้โห10 นาทีสุดท้ายครับ อุรุกวัยยังทำได้แค่เสมอกับโปรตุเกสอยู่ครับ 2-2 แต่ผู้เล่นได้มากกว่าครับ โกดินให้กับ คาเซเนส เววาเด้ขวามาให้กับนาเดส วิ่งนำทางให้กันน่าจะล้ำครับโซซาเลส เบนตังกูซ้ายมีติดบูโน่ฟานาเซ พยายามเล่นกันแล้วว่าดิโก้โจต้าม้วนให้เบนาโดซินวา จอมรินโยติดเบนกูจะได้สวนของดาวิดนูเยสขวามี นันเดสลงบอลได้ วอร์เดโซเลสให้กับนันโซเลสโอ้โหติดฉลับโอ้ยยังไม่อันตรายครับดิโก้คาสตา5 นาทีสุดท้ายแล้วครับ สาดยาวขึ้นหน้ามาครับโอ้โหมีเท่าไรใส่ให้หมดนะครับตอนนี้เนเวส โจต้า ขวามีให้ตรงกลางกิมิเนสอีกแล้วครับ <laughs> เบนนากูให้มาที่ดาวิดนุนเยสมีความเร็วข้างหน้ามีโซเลสนุนเยสพลิกติด เจ้ากันเซโลพลิกออกมาครับ โจต้าให้กับลาเฟเอล รูเบนเนเวส เนเวสหมุนให้เพื่อนเบนาโดโอ้แรงไม่หมดเลยครับโปรตุเกสเบนาโดขวามีให้ตรงนั้นโอ้โหติดโกดิน โอกาสสุดท้ายของอุรุกวัยนะครับทางซ้ายมีนุนเยสแล้วโซเลสไม่ให้เห็นแล้วลูกนำหน้าครับ วาราเดโซเลสโซเลสได้อีกแทงตรงโอ้โหยาวกันไปครับเราก็2 นาทีนั้นครบหมดแล้วครับดิโก้สตาร์ดึงนะครับ1แต้มนั้นจะมีความหมายครับแล้วก็จบเกมครับโอ้โห สุดมันนะครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกลุ่ม S ครับโปรตุเกสผู้เล่น10 คนครับตาม 2-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกครับ ได้ super sub ครับ มีเจ้าฟิลิกซ์แล้วก็ดิโก้โจต้าครับ 2-2 ครับชนได้ครับโอ้โหนุนเยสยิง 2 วันนี้ ไม่ได้ช่วยทีมนะครับ โอ้โหมันจริงๆครับเดี๋ยวเกมจริงๆจะเตะกันในค่ำคืนวันอังคารเช้าตรู่ครับวันที่ 29 ในเวลา 2 นาฬิกาบ้านไทยครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ